เช้าวันหยุด วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ผมยังใช้รถเก๋งคันเดิม คันที่รู้ใจพอๆกับความเหนื่อยที่ติดตัวของชีวิตออกจากตัวเมืองขอนแก่น ถนนเส้นเดิมแต่ใจไม่เหมือนเดิม เพราะวันนี้ไม่ได้รีบ ไม่ได้แข่งกับเวลาแค่ขับไปเรื่อยๆ เหมือนพาชีวิตออกไปผึ่งแดด รถมุ่งหน้าไปยังเขื่อนอุบลรัตน์ สองข้างทาง เริ่มมีสีเขียวมาทักทาย ลมพัดผ่านกระจก เหมือนธรรมชาติกำลังจะบอกว่า ใกล้ปีใหม่แล้วนะ พักบ้างก็ได้ ยิ่งขับรถออกจากเมือง เสียงแตรเสียงเร่งเสียงเร้า ค่อยๆหายไป เหลือแค่เสียงเครื่องยนต์ กับความคิดที่เริ่มเบาลง บางจังหวะผมก็เผลอยิ้ม โดยไม่รู้ว่ายิ้มให้ถนน หรือยิ้มให้กับตัวเอง พอถึงทางเลี้ยวขึ้นเขา รถเริ่มไต่ระดับ โค้งเริ่มโค้งจริงไม่ใช่โค้งเล่น เหมือนชีวิตบางครั้ง ก็ปรับเปลี่ยนโค้งงอไปตามสถานการณ์ แต่ต้องยอมรับว่า ขึ้นเขาครั้งนี้ ใจมันโล่งกว่าหลายๆครั้งที่ผ่านมา รถเยอะกว่าปกติ เพราะนี่คือช่วงเทศกาลปีใหม่ ผู้คนหลั่งไหล เหมือนความหวังที่อยากจะเริ่มต้นใหม่พร้อมๆกัน บางคันบรรทุกครอบครัว บางคันบรรทุกศรัทธา บางคันอาจจะบรรทุกคำขอพรที่ไม่กล้าพูดกับใคร และแล้วก็ถึง วัดหลวงพ่อใหญ่ วัดภูพานคำ รถจอดเรียงกันแน่น ผู้คนเดินขึ้นลง มือหนึ่งถือธูป อีกมือหนึ่งถือความหวัง เสียงพูดคุยปะปนกับเสียงหัวเราะ ไม่วุ่นวาย แต่มันมีชีวิต ผมเดินช้าๆ มองผู้คนที่เข้ามาขอพร บางคนขอเรื่องงาน บางคนขอเรื่องเงิน บางคน ขอแค่ให้ปีนี้ไม่หนักเท่าปีที่ผ่านมา ท่ามกลางคนมากมาย ผมกลับรู้สึกสงบอย่างประหลาด เหมือนหลวงพ่อใหญ่กำลังจะบอกว่า ไม่ต้องขอทุกอย่างหรอก แค่รู้จักพอ ก็รวยแล้ว และนี่แหละครับ ช่วงแรกของการเดินทาง จากขอนแก่น สู่เขา สู่ศรัทธา และสู่ปีใหม่ ที่ผมอยากเริ่มต้น แบบไม่เร่งแต่จริงใจ ออกจากวัดหลวงพ่อใหญ่ ผมไม่ได้เอาศรัทธาใส่กระเป๋า แต่ปล่อยให้มันนั่งมาข้างเบาะ เงียบๆ ไม่เร่ง ไม่สอน แค่คอยเตือนว่าใจเราควรช้าลง ถนนเริ่มแคบ ต้นไม้เริ่มใกล้ ภูเขาเริ่มพูดแทนคำอวยพร ยางรถบดกับทาง เหมือนชีวิตกำลังคุยกับโลก ทีละจังหวะ ไม่นานนัก ผมก็ถึงอุทยานแห่งชาติภูพานคำ ที่ซึ่งป่าไม่ต้องโชว์ แต่สวยด้วยความเป็นตัวเอง แสงแดดลอดกิ่งไม้ น้ำจากเขื่อนกระทบหิน เสียงเบาๆ แบบไม่ต้องเปิดไมค์ผมเดินลงไปใกล้น้ำ เห็นต้นไม้ยืนแช่เท้า เหมือนคนที่ยอมรับความเปลี่ยนแปลง น้ำขึ้นก็อยู่ น้ำลงก็ไม่โวย ต้นไม้ไม่ถามว่าเมื่อไหร่จะดีขึ้น มันแค่อยู่ให้ได้ในแบบของมัน มีศาลาริมน้ำ คนยืนมองวิวเงียบๆ ไม่ต้องคุย เพราะธรรมชาติกำลังเล่าเรื่องอยู่ เรื่องเดียวกับที่เราลืมฟังมานาน ว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องดัง แค่จริงก็พอ ลมพัดผ่าน ผมรู้สึกเหมือนตัวเองเบาลง ไม่ใช่เพราะปล่อยปัญหาได้หมด แต่เพราะยอมวางมันไว้ข้างทางชั่วคราว เหมือนรถที่จอดพักก่อนจะไปต่อ จากวัด มาถึงป่า จากคำขอ มาถึงความเข้าใจทริปนี้ ไม่ได้พาผมมาหาคำตอบ แต่ พามาเจอคำถามใหม่ที่อ่อนโยนกว่าเดิม ว่า ถ้าเรายอมช้าลงบ้าง ชีวิตเรา จะไปไกลขึ้นไหม จากจุดชมวิวริมน้ำ ผมนั่งเงียบๆ ฟังเสียงคลื่นกระทบหิน ผมลุกขึ้น แล้วขึ้นรถสองแถว รถคันเดิม เสียงเครื่องเดิม แต่หัวใจ เริ่มเบาขึ้นกว่าตอนขามา รถไต่เขาช้าๆ เหมือนชีวิต ไม่ได้ขึ้นตรง แต่มันก็ยังขึ้นอยู่ ไม่มีใครบ่น เพราะทุกคนรู้ปลายทาง มันสูงพอจะคุ้ม จนมาถึงจุดชมวิวสกายวอล์คภูพานคำ ผืนกระจกที่ยื่นออกไปเหนือหน้าผา มองลงไป แผ่นน้ำกว้างของเขื่อนอุบลรัตน์นิ่งบ้างไหวบ้าง แต่ไม่เคยหยุดเป็นน้ำ แดดยามบ่าย ส่องสะท้อนผิวน้ำเป็นประกายเหมือนชีวิตคน ที่บางช่วงสว่าง บางช่วงหม่น แต่ถ้ายืนถูกมุม ทุกอย่างก็มีแสงของมันเอง ผมยืนอยู่ตรงนั้น มองน้ำที่กว้างกว่าความกังวล มองฟ้าที่สูงกว่าปัญหา แล้วก็คิดว่า ธรรมชาติไม่เคยเร่ง ไม่เคยแข่ง แต่ก็ยังไปถึง น้ำไม่รีบไหล แดดไม่รีบส่อง ต้นไม้ไม่ได้รีบโต แต่ทุกอย่างยังทำหน้าที่ของมัน ซื่อสัตย์กับเวลา ซื่อสัตย์กับตัวเอง ปีใหม่กำลังจะเริ่ม หลายคนอาจจะขอให้รวย ขอให้สำเร็จ ขอให้ชนะ แต่ผมอยากอวยพรเบาๆแบบนี้ ขอให้ปีใหม่ คุณได้ยืนในที่ที่ใจคุณนิ่ง แม้โลกจะยังสั่นไหว ขอให้คุณมองชีวิต เหมือนมองน้ำจากหน้าผา ไม่ต้องควบคุมมัน แค่เข้าใจมัน ถ้าเหนื่อยก็พัก ถ้าหลงก็ชะลอ ถ้ายังไปไม่ถึงก็ไม่เป็นไร เพราะการเดินทางไม่เคยแพ้ใคร แค่คนที่ยอมหยุดเดินเท่านั้น ทริปนี้ จากเมืองสู่ป่า จากศรัทธาสู่ธรรมชาติ จากความหวังสู่ความเข้าใจ ก่อนจะลงจากสกายวอล์คผมขอทิ้งคำถามไว้แบบนี้ ให้เอาไปคิดในวันที่ชีวิตเงียบๆ ถ้าเรายอมช้าลงอีกนิด ยอมฟังหัวใจขึ้นอีกหน่อย ปีใหม่นี้ ชีวิตเราอาจจะไปไกลกว่าที่คิด จริงไหม